การลบเลขฐานนะครับ การลบเลขฐานตรงนี้จะ ยากหน่อยนิดนึงนะครับ จะยากนิดนึงหน่อยนะครับเนาะเพราะนั้นดูให้เข้าใจเนาะนะครับ การลบเลขฐานนะครับ ก็เหมือนลบเลขฐาน10ครับเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ0ลบ0สบายครับใช่ไหมตัวตั้งกับตัวลบเท่ากัน มันก็ตอบ0ครับไม่มีปัญหานะครับอันนี้ไม่ต้องจำครับ0ลบ0ก็ได้0ถูกไหม นะครับ1ลบ0ตัวตั้งมีค่ามากกว่าตัวลบนะครับ สบายครับ1ลบ0ก็เหลือ1ครับก็เหลือ1ไม่มีปัญหาครับ1ลบ1อันนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น0เท่ากันตัวเท่ากันลบกันก็ตอบ0นะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้นะครับ มันไม่เท่า นะครับ เราต้องไปยืมตัวหน้ามาเห็นไหมยืมตัวหน้ามาเหมือน เราลบเลขฐาน10นะครับใช่ไหม7ลบ9ไม่ได้ไปยืมตัวหน้ามานะครับยืมตัวหน้ามา10เพราะมันเป็นเลขฐาน10ถูกไหม นะครับ7ลบ9สมมติเลย7ลบ9เนี่ย7ลบ9เนี่ย17ลบด้วย9นี่นะครับ9 7ลบ9ไม่ได้ก็ไปยืมตัวหน้ามา ยืมตัวหน้ามาฐาน10ถูกไหมครับเอามาใส่ตัวนี้ก็เป็น17ถูกไหมก็เป็น17ลบด้วย9ถูกไหมครับก็เหลือ8ถูกไหม ไอ้นี่เหมือนกันครับไอ้นี่เหมือนกัน ครับยืมมานะครับ เลขฐาน2นะครับ ยืมมาต้องยืมมาทีละ2เข้าใจนะครับ เลขฐาน10ยืมทีละ10ยืมจากตัวหน้ามายืมตัวหน้ามา10เลขฐาน2ยืมมาเป็น2นะครับยืมมาเป็น2ยืมมาทีละ2นะครับ เพราะฉะนั้น0สมมุติว่าฐาน2เนี่ยนะครับถูกไหม1 0ลบด้วย1เนี่ยเลขฐาน2เนี่ยเราไปยืมตัวหน้ามา ไปยืมตัวหน้ามาเอามาใส่0เนี่ยเป็น2นะครับ เป็น2นะ ไม่ใช่เป็น10นะครับ เพราะนั้นเป็น2ก็คือ1 0ใช่ไหมเราเอาตัวหน้ามานะครับ ใส่0ตรงนี้1 0ในเลขฐาน10ก็คือ2ถูกไหมครับ ใช่ไหมเพราะนั้น2ลบ1ตรงนี้ก็จะเหลือ1นะครับเห็นไหม2ลบ1ก็จะเหลือ1นะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างลองดูตัวอย่างนะครับลองดูตัวอย่าง ด้านนี้นะครับลองดูด้านนี้นะครับ ตัวอย่างตัวตั้ง1 1 0 1 1 1 0 1ตัวลบก็คือ1 1ตัวลบก็คือ1 1นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวตั้ง1ตัวลบ1อันนี้ไม่มีปัญหาครับลบได้ใช่ไหม1ลบ1เหลือ0 1ลบ1เหลือ0นะครับ มามีปัญหาตัวนี้0ลบด้วย1ลบไม่ได้ทีนี้ก็ไปยืม1ครับไปยืมข้างหน้าตัวนี้มายืมมาใส่ตัวนี้ นะครับ ยืมมานะครับ ยืมมาก็คือยืมมา2ถูกไหมยืมมาได้ทีละ2ถูกไหมเพราะนั้น2นะครับลบด้วย1ก็จะเหลือ1ครับเห็นไหม ตรงนี้เนี่ยให้ดูซะว่ามันเป็น2ครับ ใช่ไหม2ลบ1ก็จะเหลือ1 2ลบ1ก็จะเหลือ1นะครับตรงนี้1โดนยืมไปแล้วเหลือ0ก็ดึงลงมาเลยเพราะไม่มีตัวลบ ถูกไหมนะครับ1ก็ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมานะครับก็จะตอบ1010นะครับเนาะเพราะนั้นการลบนะครับมันจะมี ข้อยากตรงที่ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบคุณต้องไปยืมมาคุณต้องไปยืมมาแต่ถ้าตัวข้างหน้าไม่มีอีกก็ต้องไปยืมตัวข้างหน้ามาเรื่อยๆครับ นะยืมมาได้ทีละ2นะครับยืมมาทีละ2ไม่ใช่ทีละ10เหมือนเลขฐาน10นะยืมมาทีละ2นะครับแล้วก็เอามาลบกับตัวลบซะได้เท่าไหร่ก็เป็นคำตอบ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับลองดูอีกตัวหนึ่ง <coughs> ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้1กับ1ไม่มีปัญหาใช่ไหมตัดทิ้งนะครับ1ลบ1ก็เหลือ0 1ลบ0ก็ได้1ครับถูกไหมสบาย1ลบ0ก็ได้1นี่ก็สบายนะครับทีนี้0เนี่ยตัวเนี้ย ลบ1เนี่ยไม่ได้ นะครับ0ลบ1ไม่ได้ ก็ไปยืมตัวหน้ามา ยืมตัวหน้ามานะครับเห็นไหมยืมตัวหน้ามานะครับจาก1โดนยืมก็เป็น2ถูกไหมตรงนี้เป็น2ถูกไหม นะครับตรงนี้ก็เหลือ0ถูกไหมโดนยืมไปแล้วก็จะเหลือ0นะครับ0นะ อ้าวทำไมปากกาเป็นอย่างนี้ ใช่มันเหนื่อยแล้วเหลือปากกาเนี่ยเหลือ0นะครับ ตรงนี้ยืมมาเป็น2นะครับ2ลบด้วย1นะครับก็เหลือ1นะครับก็เหลือ1นะตรงนี้โดนยืมไปแล้ว ตรงนี้โดนยืมไปแล้วเหลือ0 0มาลบ1ข้างล่างไม่ได้ก็ไปยืมตัวหน้ามาครับยืมตัวหน้ามา ก็เป็น2ใช่ไหมยืมมาเป็น2ถูกไหม นะครับ2ไปลบ1ก็จะเหลือ1ครับ ก็จะเหลือ1ครับตัวนี้โดนยืมไปแล้วก็ตัดทิ้ง ครับ0เราก็ไม่เอาเพราะนั้นตอบ1 1 1 1 0ฐาน2พอได้ไหม เดี๋ยวผมเปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ยพอได้ไหมครับ
พอได้ครับ
ได้นะได้นะไม่ใช่เงียบแล้วปล่อยให้ผมพูดอยู่คนเดียวนะ
ไม่ยอมไม่รู้ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวทำข้อนี้นะครับเดี๋ยวทำข้อนี้ ครับทำข้อนี้เดี๋ยวผมจะสุ่มเรียกขึ้นมานะครับมาทำให้เพื่อนดูทำข้อนี้ง่ายๆครับใครโดนเรียกข้อนี้ไม่มีปัญหาง่ายนิดเดียว นะครับให้เวลา2นาทีครับข้อนี้นะครับดูต่อไปตรงนี้นะครับต่อไป นะครับเมื่อกี้เนี่ยเหมือนที่เพื่อนบอกนะครับที่เพื่อนบอกก็คือ ถ้า <coughs> ที่เพื่อนเฉลยถูกต้องนะครับคือ0นะครับอันนี้ไม่ได้ก็ไปยืมมายืมจากตัวนี้มานะครับ นะยืมจากตัวหน้ามา ครับก็เป็น ตรงนี้ก็ยืมมานะครับตรงนี้ก็ยืมมา เป็นเบื่อไอ้ตัวเขียนนี้เหลือเกิน นะครับ นะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ยืมตัวหน้ามา ตรงนี้ก็เป็น2นะครับ2ลบ1ก็เหลือ1นะครับ ตรงนี้ตัดไปเป็น0ถูกไหม0ลบ0ก็เป็น0นะครับ1ลบ0ก็1นะครับ1ลบ1เป็น0ถูกไหมตรงนี้ไม่ได้ยืมมาก็เป็น2 2ลบ1ก็เหลือ1นะครับ ตรงนี้ก็ตัดทิ้งนะครับเพราะยืมไปแล้ว เพราะนั้นตอบ10101ฐาน2นะครับเหมือนที่เพื่อนบอกนะครับ ทั้งสองคนนะครับขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับเมื่อกี้ทีนี้ข้อต่อไปครับ ทีนี้มาดูข้อนี้สิดูข้อต่อไปสินะครับ ให้ลบด้วยฐาน2สองข้อนี้นะครับสองข้อนี้นะครับ ให้เวลาทำ5นาที2ข้อนี้ นะครับ1101011ลบด้วย1001111นะครับนั่นคือข้อแรกข้อที่2 1แล้วก็0 5ตัวลบด้วย11011ลองสิครับจะตอบเท่าไหร่ครับ5นาทีครับให้เวลา5นาทีนะ ลอกโจทย์ ก่อนครับลอกโจทย์ก่อนเลย มีใครเปิดกล้องเป็นเพื่อนผมบ้างนี่นอกจากธนพัฒน์เนี่ย โอเค Panuwat นะครับขอบคุณมากครับ อันนั้นใครจักริดเหรอครับโอเค หมอลำฝ่ายหญิงไม่มีใครเปิดกล้องเลยเหรอครับ อ๋อมีไหมมีใครมาเปิดกล้องมาบ้าง เสร็จหรือยังครับ แชร์นะผมจะได้ เห็นว่า จักริดเสร็จหรือยัง
ยังครับ ข้อนี้ยังงงอยู่ครับ
ยังงงอยู่ใช่ไหมโอเคค่อยๆคิดครับค่อยๆคิดครับเจษฎาไปอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เสร็จแล้วครับไม่รู้ว่าถูกไหม
พัฒนาพงษ์เสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ครับเสร็จแล้วไม่รู้ว่าถูกไหม
พัฒนาพงษ์เปิดกล้องหน่อยสิ เปิดกล้องหน่อยสิครับ ตัวจริงก็ตัวจริงเสียงจริงว่ะโอเคไหนลองสิครับลอง ข้อด้านซ้ายมือครับด้านซ้ายมือนะครับ1101011ใช่ไหมนะครับลบด้วย1001111ไหนลองสิครับ
ครับ ผมทำ1 1 1เป็น0นะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ก็
ทำให้มัน ผมต้องตะแคงดูป่ะเนี่ยยังไง <laughs> พลิกหน่อยครับโอเคโอเคครับผม
เนี่ย
ครับ โอเคครับ
หนึ่งหนึ่งได้ศูนย์ครับ
1 1อะไรครับ
หนึ่งหนึ่งได้ศูนย์ครับ
1 1ได้0คือ1 1อะไร
1 ลบ 1ครับ
โอเคเอาใหม่ครับ
1 ลบ 1ได้ศูนย์ครับแล้วก็1 ลบ 1ได้ศูนย์ แล้วก็ 0 ลบ1ไม่ได้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเบอร์ครับเบอร์ ภาพมันเบลอร์ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เหมือนอะไร อันนี้ใช้กล้องมือถือเหรอ
ใช่ไหมครับ
เอาใหม่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับนำตำแหน่งคนนั่นครับ
ธนพงษ์เนาะ
เห็นยังครับผม อีกเครื่องหนึ่ง
อีกเครื่องหนึ่งครับมีหลายเครื่องครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไหนอันนี้ตรงนี้เหรอ
ศูนย์
ผมจะได้ปักหมุดใหม่ครับ
ศูนย์ศูนย์
นี่ใช่ไหม
หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์
ที่แชร์หน้าจอเป็น Excel นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ลองสิ
1 ลบ 1ได้0ครับ
ครับผม
1 ลบ 1ได้0ครับ
ครับ
0 ลบ 1ไม่ได้ไปยืม ตัวนี้ครับ
ไปยืมมา
ไปยืม
ยืม
มาอันตัวนี้กลายเป็น0
ครับผม ครับ
ตัวนี้ได้1ครับ
ครับ
ตัวนี้ เป็น0อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มี1อยู่แล้ว อันนี้มี1อยู่แล้วเพราะตัวนี้ยืมมา เป็น0ครับ1 ลบ 1เหลือ0ครับ
ครับ
และตัวนี้เหลือ1อยู่แล้ว ตัวนี้เหลือ1อยู่แล้วเหลือ1ครับผม
ครับ
ตัวนี้ยืมมาแล้ว ตัดเป็น0ครับ
ครับ
ตัวนี้1 ลบ 1เหลือ0ครับ
ตอบอะไรครับ
0 0 1 0 0 0 0 1 0 1 0 0ฐาน2ครับ
ผิดครับตอบใหม่ครับ
เอาศูนย์ข้างหน้าออก
1 0 1 0 0ครับ
1 0 1 0ฐาน2ใช่ไหมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าถูกหรือเปล่านะครับใครได้นอกเหนือจากนี้ครับ
ฐาน2 ครับ
ผมครับ
ผมคือ
นิราชันครับ
นิราชันเปิดกล้องครับเปิดกล้องไหนเอามาสินิราชันสิ ปักหมุดหน่อยสิครับโอเค เปิดกล้องมาครับอยู่ในอะไรญี่ปุ่น กำลังไปเที่ยว โอลิมปิกใช่ไหม นิราชันจัดการเลยครับ
แป๊บนึงนะครับ
อย่าเสียชื่อพี่ชายนะครับ ก็พี่ชายก็ทำไม่ได้เหมือนกันครับ โอเคโฟกัสนิดนึงครับ
ได้ไหมครับอาจารย์ครับ
โอเคเดี๋ยวครับ ผมมองไม่เห็นเลยครับ